เราจะให้โจทย์ภาษาอังกฤษ
คุณไปแล้วคุณก็ตอบ
กลับมาเป็นภาษาไทยว่าสิ่งนี้คืออาหารอะไร
ครับ
อืม
yellow
ยัง
Mango
Bean wet
ถั่วเปียก
bean ถั่วใช่
ถั่วเน่า
Waiting
ถั่วรอถั่วคอย
ถั่วลอถั่วคอยถั่วถั่วหยุถั่ว
เป็นขนม
ถั่วงา
ถั่วตัด wait
Bean wet
อ้าวหมดเวลาเหรอ
เฉลยถั่วแป๊บ
ถั่วแป้ง
อ๋ออ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
อืม อ๋อ
โอเคนะ
โอเค
โอ้โห
รู้เรื่องเลย
โอเคนะ โอเคนะ
แล้วเขาโยนอะไรมาอย่างงี้งงไปหมดแล้ว
อันนี้เป็น warm เนาะ
อืม
warm เนาะ warm
Warm warm
โอ้ย
โอเค
floating lotus
อาหาร
ลอยบัวบัวลอย
บัวลอย
ถูกต้อง Chinese dessert with chicken cheese
ยาวมาก
Chinese dessert
จีน ขนมจีนกับอะไร
Chicken
Chicken cheese
ขนมจีนไก่ตีนไก่ขนมจีนตีนไก่
cheese
Chicken feet อ่ะ chicken feet
cheese cheese
ทีท
ชีสฟัน
ฟันฟัน
ฟันไก่
no
แกงไก่ขนมจีนแกงไก่
ชีส
ถูกต้อง
เฮ้ย
Banana Connect
กล้วยเชื่อม
กล้วยเชื่อม
Pot curry
แกงกะหรี่หม้อแกง
แกง หม้อหม้อแกงหม้อแกง
หม้อแกง
ต้อง Pig calling
พริก
หมูโทหมูสวรรค์
หมูหยิบ
หมูหยิบหมูหยองหมูหยอย
calling
หมูหมู
หมู หมู
หมูหมูคล้องหมูฮ้องหมู
หมูหมูฮ้อง
ถูกต้อง
ร้องหมูฮ้อง
หมูฮ้อง
calling อะไรวะ
<laughs> ฮ้องไงฮ้องโอ้
ของ Annoying water
น้ำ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 ลำน้ำลำไย
ลำน้ำน้ำ
ถูกต้อง Water chili get on the boat
น้ำพริกลงเรือ
ลงเรือ
ถูกต้อง Pig don't get along
หมูไม่
หมูหมูสวรรค์หมูจากหมู
หมูย่า หมูหัน
หมูห่าง
ใช่เหรอ
ค่ะเกาเหลาหมู
เกาเหลา
เกาเหลา
โอ้ย
Fry rice with core fill out
ข้าวผัด
ฟิล
อ่ะคุณแม่บ้าง
แกน
คุณแม่บ้าง
ข้าวผัด
ข้าวผัดสับปะรดแล้วกันค่ะ
ข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดเมกันข้าวผัดข้าวผัดแกนกลางข้าวผัดแกนหมูข้าวข้าวผัดแกน
ข้าวผัดไส้กรอก
ฟิลเอา หนูรู้สึกท้อกับพวกเขาเหมือนกันนะคะ
ตกหลุมรักเธอหรือเปล่า ทำไมเป็นแบบนี้ ตกหลุมฮักไปหรือเปล่า ใจคอมันไม่ดี
เสิร์ฟสนุกทุกคลิกที่ ซี เอส สาม Thailand